สวัสดีครับ กลับมาพบกับ IMCTNEWS PODCAST ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เช้าวันนี้ยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์นะครับ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั่วโลกที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ เราจะมาเริ่มต้นการเดินหน้าสร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนโดยมีสหรัฐเป็นคนกลาง ล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนมากขึ้น เมื่อทางด้านบลูมเบิร์กนะครับรายงานว่าสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผนึกกำลังกับยุโรปนะครับยื่นข้อเสนอความมั่นคงครั้งประวัติศาสตร์ให้กับยูเครน แต่ดีลนี้นะครับอาจต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดเรื่องดินแดนใจความสำคัญคือว่าสหรัฐและยุโรปเสนอหลักประกันความมั่นคงที่เข้มข้นคล้ายมาตรการ ห้า ข้อของ NATO พร้อมไฟเขียวให้ยูเครนคงกองทัพได้ถึง แปดแสน นาย ซึ่งมากกว่าที่รัสเซียเคยเรียกร้องเพื่อแลกกับการยุติในการหยุดยิง ขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเฟรดริช เมิร์ชมองว่าเราอาจเห็นข้อตกลงสันติภาพได้ทันในช่วงของคริสต์มาสนี้ครับ แต่เงื่อนไขสำคัญคือท่าทีของรัสเซียเพียงฝ่ายเดียว อย่างไรก็ตามนะครับจุดตายของการเจรจายังอยู่ที่เส้นแบ่งดินแดน โดยทรัมป์ยอมรับตรงๆนะครับว่ายูเครนเนี่ยเสียดินแดนไปแล้ว และทีมสหรัฐได้เสนอให้ยูเครนถอนกำลังจากบางส่วนของโดเนตสก์ แต่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ปฏิเสธโดยทันทีและยืนยันขอให้แนวรบปัจจุบันเป็นเกณฑ์ งานนี้เครมลินออกมาขู่กลับแล้วนะครับว่าหากแก้เงื่อนไขเดิมรัสเซียจะไม่ยอมรับเด็ดขาด บทสรุปสันติภาพจะเกิดขึ้นจริงหรือจะเป็นเพียงข้อเสนอที่ถูกปัดตก ต้องจับตาดูท่าทีของมอสโกอย่างใกล้ชิดครับยังอยู่กับประเด็นเรื่องของการเจรจาสันติภาพนะครับแต่ไปดูสัญญาณจากมอสโกกันบ้างเมื่อรัสเซียนะครับออกมาประกาศชัดว่าพร้อมยุติความขัดแย้งในยูเครนแล้วแต่มีเงื่อนไขสำคัญที่ทั่วโลกต้องฟังโดยทางด้านนายเซอร์เกย์เลียฟคอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง เอ บี ซี News ว่ารัสเซียมีความต้องการที่จะจบสงครามนี้และที่น่าสนใจคือรัสเซียได้แสดงความขอบคุณและขานรับความพยายามของทีมงานประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เข้ามามีบทบาทในการหาทางออกเลียมคอฟนะครับยังเตือนด้วยว่ายิ่งปล่อยให้สงครามยืดเยื้อการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอก็จะยิ่งทำได้ยากมากขึ้นครับแต่ภายใต้ท่าทีที่ดูผ่อนคลายนี้รัสเซียยังคงขีดเส้นตายไว้อย่างชัดเจนนะครับว่านั่นคือจะไม่มีการยอมรับกองกำลังของ NATO ในดินแดนของยูเครนโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดหรือเวลาใดก็ตาม นี่คือจุดยืนที่แข็งกร้าวที่รัสเซียย้ำว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ข่าวต่อไปนะครับไปดูความเปลี่ยนแปลงของมหาอำนาจที่เกิดขึ้นนะครับ โดยมีคำกล่าวนะครับว่าโลกเปลี่ยนขั้วอำนาจก็เปลี่ยน ใครจะไปเชื่อครับว่าการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์รอบนี้จะทำให้สหรัฐอเมริกากลับมาจูบปากกับปากีสถานอีกครั้ง แบบชนิดที่เพื่อนบ้านอย่างอินเดียต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ โดยมีรายงานล่าสุดนะครับว่าวอชิงตันจัดหนักเปโปรเจกต์ใหญ่ให้ปากีสถานถึงสองเด้ง หนึ่ง คือการอนุมัติอัปเกรดฝูงบิน เอฟ สิบหก มูลค่ากว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์ ยืดอายุให้ใช้งานยาวไปถึง ยี่สิบ ปี และ สอง คือการทุ่มเงินอีกกว่าพันล้านดอลลาร์เข้าโครงการเหมืองทองคำและทองแดงในจังหวัดบาลูจิสถาน เกมนี้นะครับสหรัฐอ่านขาดครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่คือเรื่องของแร่ธาตุสำคัญ แต่อเมริกาต้องการความมั่นคงทางซัพพลายเชน จนยอมมองข้ามความบาดหมางในอดีต แต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ยังอยู่ที่จีนนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งสหรัฐและจีนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการปราบกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ให้จบ เพื่อให้ธุรกิจของทั้งคู่เดินหน้าไปได้ แม้อินเดียนะครับจะกังวลใจแต่ทรัมป์ก็โทรสายตรงเคลียร์กับทางด้านโมดี ว่าสมดุลทหารจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่เกมผลประโยชน์ระดับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เรื่องต่อไปนะครับไปดูประเด็นที่เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตา โดยเฉพาะคำถามที่ว่าท่อน้ำเลี้ยงที่หล่อเลี้ยงตลาดการเงินทั่วโลกมาตลอด สามสิบ ปีกำลังจะถูกปิดตายครับ และนี่คือจุดจบของสิ่งที่เรียกว่าจักรวรรดิที่มองไม่เห็นของญี่ปุ่นนั่นเอง สัปดาห์นี้นะครับถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เมื่อธนาคารกลางของญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ประกาศเปลี่ยนสถานะจากผู้ซื้อมาเป็นผู้ขาย เตรียมเทขายสินทรัพย์กว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐกลับคืนสู่ตลาด ที่สำคัญนะครับวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ ดอกเบี้ยญี่ปุ่นจะพุ่งสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี คำถามคือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเราอย่างไร คำตอบที่ได้เรียกว่าเยน carry trade เพราะหากย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมานะครับ เงินเยนถูกกู้ไปเก็งกำไรในบิตคอยน์และหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลก พอต้นทุนการกู้ยืมเงินแพงขึ้น เงินทุนเหล่านี้กำลังถูกดึงกลับ เปรียบเสมือนเลือดที่ถูกสูบออกจากระบบการเงินโลกนั่นเอง เรื่องนี้นะครับทำให้ทั่วโลกต้องจับตานะครับและเตรียมมารับแรงกระแทกให้ดี เพราะยุคของเงินที่มีราคาถูกจบลงแล้ว และการชำระบัญชีแห่งทศวรรษเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับ ปิดท้ายความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้นะครับยังอยู่กับประเด็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ โดยเฉพาะการจับตาดูกระเป๋าเงินโลกให้ดีครับ เพราะปีหน้าพญามังกรอย่างเงินหยวนกำลังกลับมาคำรามอีกครั้งครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้าน เอส ซี เอ็ม พี ได้รายงานสัญญาณใหญ่ครั้งสำคัญว่าค่าเงินหยวนของจีนเตรียมจะแข็งค่าทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ระดับ เจ็ดจุดศูนย์ หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าครับ แรงส่งครั้งนี้นะครับไม่ได้มาจากโชคช่วยแต่มาจาก สาม ปัจจัยหลักนั่นคือ หนึ่ง การลดดอกเบี้ยของเฟด สอง ความตึงเครียดทางการค้ากับสหรัฐที่เริ่มคลี่คลายมากขึ้น และ สาม นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของปักกิ่งที่เริ่มเห็นผลขึ้นมาแล้วครับ งานนี้นะครับกูรูทางการเงินระดับโลกอย่าง Bank of America ถึงกับฟันธงนะครับว่า เราอาจจะได้เห็นเงินหยวนแข็งค่าไปแต่ระดับที่ หกจุดแปด หยวนต่อดอลลาร์เลยทีเดียว สวนทางกับเงินดอลลาร์ที่เริ่มแผ่วลงและเงินวอนเกาหลีใต้ที่กำลังร่วงหนักครับ แต่นี่จะเป็นสัญญาณว่าจีนกำลังดึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจกลับมาได้สำเร็จหรือไม่ และทิศทางการเงินโลกกำลังเปลี่ยนขั้วอย่างไร นักลงทุนต้องติดตามห้ามกระพริบตาครับ และนี่คือ ห้า ข่าวเด่นที่เกิดขึ้นใน IMCTNEWS Podcast ประจำวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟัง ผมจตุพร สุวรรณรัตน์รายงานครับ